ขี่หนึ่งชั่วโมงแล้วพี่จอดสองชั่วโมงพี่จะถึงไงล่ะ ฮัลโหลโอ้พี่ขับรถอยู่ อู้ ล้อมีไฟด้วยอ่ะ เก้าห้าไหม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งบนก่อน โอเค เดี๋ยวนะ บาย ว้า พร้อมออกเดินทาง นาทีนี้ ฉันจะได้นอนตอนไหน เป็นไรพรุ่งนี้หยุด โอเค กินอิ่มมากเลย ว้า โอ้ มา ตรงอย่างเดียวนะทีนี้ เข้าเส้นในเลย ชิดพักไปสองชั่วโมงอ่ะทุกคน ชาร์จแบตด้วย เข้าเส้นไหนแล้วนะ โทษนะคะ อู้ ล้อมีไฟด้วยอ่ะ ชอบอ่ะ ทำไมรถมันไม่โล่งเหมือนในความคิดเนาะบัดนี้ ขับขี่ปลอดภัยขอบคุณครับ ทำไมเส้นไหนไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลย หรือชิปจะไม่ได้ขับเส้นนอกเหรอ แบตชิคจะหมดแล้วอ่ะ คืองงมากเลยอ่ะ มันไม่ขึ้นวิดีโออ่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าปั๊มเปลี่ยนแบตก่อนนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ ไอ้นี่นะ เข้าห้องน้ำอีกรอบนึง โอเค ทุกคนชิคขี่มาตั้งนานไม่รู้ว่ากล้องชิคเป็นอะไรอีกแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ จะเข้าโคราชแล้ว โอเค เดี๋ยวชิคขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแป๊บนึง เหมือนจะกินน้ำเยอะ ก็ต้องเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวยาวๆ เดี๋ยววิ่งเลนในเหมือนเดิม เปลี่ยนแบตด้วย พักสองชั่วโมงนะคะ เอาชมพู่ค่ะ แม่ค้าขายเราไหมเนี่ย ค่ะชมพู่ค่ะ เท่าไหร่คะ ห้านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต่อขอบคุณค่ะ เราขอดื่มน้ำก่อนนะคะ คอนเซปต์เราก็คือขี่หนึ่งชั่วโมง พักสองชั่วโมงเจ้าค่ะ ก็ไหนๆก็ได้พักแล้วก็พักอะ พักหายใจเอา เอาน้ำก่อนแล้วกัน ก็ พักหายใจก่อน อ่ะ ก็ แบตชิคอยู่ไหนเนาะบัดนี้ เดี๋ยวนะ เอ้า แบต แบต พักพอแล้ว พักบ่อยเกินไปแล้วเราอ่ะ โอเค โอเค พร้อม อ่า แสงไฟมันแยงตา โอเค ตรงอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเค ได้อยู่ ไป คอนเซ็ปต์พักขี่หนึ่งชั่วโมงพักสอง ไอ้รถคันแท็กซี่คันข้างหลังเราไม่น่ารักเลย จะเข้าตรงไหนอะ ชิคไม่รู้ว่ามันจะต้องเบี่ยง เดี๋ยวนะ มันต้องขึ้นเข้าข้างในป่ะหรือยังไง ตรงได้ใช่ปะ เราใกล้ถึงบ้านแล้ว อีกนิดนึงแต่ว่ารถจอดขวางเรานะคะ เราออกไม่ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อึบ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ อืมโอเค อีกนิดนึงถึงบ้านละ ฮัลโหล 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 พี่ขับรถอยู่ เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีพี่โทรกลับ ยัง พี่ขับรถอยู่ ยังไม่ถึงเลย พี่ขี่หนึ่งชั่วโมงแล้วพี่จอดสองชั่วโมงพี่จะถึงไงล่ะ